เธอเคยรู้สึกไหม ว่ายิ่งพยายามแข็งแกร่งเท่าไหร่ กลับยิ่งเปราะบางมากขึ้นเท่านั้น ในตำนานโบราณของทาโอ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับน้ำ สิ่งที่ดูเหมือนจะอ่อนโยนที่สุดในโลก แต่กลับสามารถกัดเซาะหินผาที่แข็งแกร่งที่สุดได้ ลองจินตนาการตามนะ น้ำมันไม่เคยขัดขืน มันไหลไปตามทาง ปรับตัวเข้ากับทุกสภาพแวดล้อม ซึมซับทุกความเปลี่ยนแปลง มันไม่เคยฝืน แต่รู้ไหม นั่นแหละคือพลังที่แท้จริงของมัน น้ำสามารถเป็นได้ทั้งสายน้ำที่อ่อนโยน และมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ มันสามารถเป็นได้ทั้งหยาดฝนที่ชุ่มฉ่ำและพายุที่โหมกระหน่ำ ฉันก็อยากเป็นแบบนั้นบ้าง ทาโอสอนเราว่า ความแข็งแกร่งที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การต่อต้าน แต่อยู่ที่การปรับตัว การปล่อยวาง การยอมรับ ความอ่อนโยนไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือความยืดหยุ่น ความเข้าใจ ความเมตตา ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่น ลองคิดดูสิ เวลาที่เธอรู้สึกเจ็บปวด เสียใจ หรือผิดหวัง เธอเลือกที่จะแข็งกระด้าง ปิดกั้นตัวเอง หรือจะปล่อยให้น้ำตาไหล ปล่อยให้ความรู้สึกนั้นไหลผ่านโขดหิน บางทีการยอมรับความเปราะบางของตัวเอง อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเติบโต ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ฉันเชื่อว่าในความอ่อนโยนนั้นมีพลังที่ยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ พลังที่จะนำพาเราผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปสู่ความสงบภายใน บางทีแค่ปล่อยให้ตัวเองเป็นเหมือนน้ำไหลไปตามทาง อาจเป็นหนทางสู่ความสุขที่แท้จริง ถ้าเรื่องนี้สัมผัสหัวใจเธอ ฝากกด subscribe ไว้ เพื่อฟังเรื่องราวที่กระซิบถึงจิตวิญญาณของเราไปด้วยกันนะ แล้วเจอกันในเรื่องเล่าต่อไป